เคยรู้สึกไหมว่าทำตามสูตรสำเร็จของคนอื่นแทบตาย แต่ทำไมชีวิตเรายังติดบั๊ก ชีวิตติดบั๊กคือพอดแคสต์ที่จะพาคุณมา debug ความเชื่อผิดๆ เจาะลึกเบื้องหลังคำสอนสวยหรู และอัปเดต patch ความจริงให้ชีวิตแข็งแกร่งขึ้น เราจะพาคุณมาพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่เพ้อฝัน ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาด และหัวเราะไปกับความจริงเจ็บๆ ของโลกทุนนิยม กด subscribe เพื่อตาสว่างและแก้บั๊กชีวิตไปพร้อมกัน
หลังจากที่เราเจาะลึกทุกแง่มุมของวงการไลฟ์โค้ชมาตลอด 9 ตอนเต็ม คำถามสุดท้ายคือ อนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร วงการนี้จะยังคงเติบโตต่อไป หรือกำลังเดินทางมาถึงจุดจบ ในพอดแคสต์ชีวิตติดบั๊ก EP 10 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะมาวิเคราะห์ถึงปัจจัยที่จะชี้ชะตาอนาคตของวงการไลฟ์โค้ชไทย ทั้งเหตุผลที่จะทำให้รุ่ง ตลาดเฉพาะกลุ่ม และเหตุผลที่จะทำให้ร่วง ผู้บริโภคที่ฉลาดขึ้น Gen Z และ AI พร้อมบทสรุปการคาดการณ์อนาคตที่วงการจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว แต่จะเกิดการแตกแขนงครั้งใหญ่ The Great Splintering ออกเป็น 3 กลุ่ม นี่คือบทสรุปสุดท้ายที่คนในวงการและผู้ที่สนใจการพัฒนาตัวเองต้องฟัง หลังจากที่เราเดินทางกันมา 9 ตอนเต็ม ผ่าตัดทั้งโมเดลธุรกิจ จิตวิทยาสาย dark และเทคนิคการตลาดของวงการไลฟ์โค้ชวันนี้เรามาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ อีก 5-10 ปีข้างหน้า วงการไลฟ์โค้ชไทยจะเป็นอย่างไร จะยังบูมเหมือนเดิม หรือจะหายไปเหมือนแฟชั่นที่ฮิตกันชั่วคราว
หรืออาจจะไม่ได้หายไปไหน แต่อพยพย้ายถิ่นฐานจาก Facebook ไปเป็นกูรูผู้ให้ข้อคิดใน TikTok แทน พร้อมติดตะกร้าขายของด้วย
<laughs> นั่นก็เป็นหนึ่งในอนาคตที่เป็นไปได้ครับ วันนี้ในตอนสุดท้ายของซีรีส์เจาะลึกวงการไลฟ์โค้ชเราจะมาวิเคราะห์กันตรงๆว่า อนาคตของพวกเขาจะรุ่งหรือจะร่วง
บทสรุปส่งท้ายที่ทุกคนรอคอย ใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงภาพรวมปัจจุบัน ผมมองว่าวงการไลฟ์โค้ชไทยกำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ หรือ peak hype ครับ คือมันมาถึงจุดที่ใครๆ ก็เรียกตัวเองว่าโค้ชได้
จริงค่ะ แค่เคยอ่านหนังสือ The Secret จบหนึ่งเล่ม ก็ตั้งตัวเป็นโค้ชกฎแรงดึงดูดได้แล้ว ตอนนี้ฉันว่าจำนวนโค้ชจะเยอะกว่าจำนวนนักเรียนแล้วค่ะ
ซึ่งภาวะล้นตลาดนี่แหละครับ คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญที่สุด มันทำให้ผู้บริโภคเริ่มเอียน เริ่มตั้งคำถาม และนั่นคือจุดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ฝั่งที่เชื่อว่าจะยังรุ่งหรือเติบโตต่อ ก็มีเหตุผลที่แข็งแรงมากนะครับ ข้อแรก ตลาดแห่งความหวังไม่มีวันตาย ตราบใดที่คนยังมีความทุกข์ ความสับสน หรือความต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ธุรกิจที่ขายทางลัด และแรงบันดาลใจจะยังคงอยู่เสมอ
ก็คือเปลี่ยนสินค้าไปเรื่อยๆ แต่ความต้องการของคนยังเหมือนเดิม
ข้อ 2 การปรับตัวสู่ตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ Nicheification โค้ชสายไลฟ์โค้ชทั่วไปที่สอนทุกเรื่องอาจจะตายไป แต่โค้ชที่เจาะลึกเฉพาะทางจะรอดและรุ่งเรืองมาก เช่น โค้ชสอนการเงินสำหรับฟรีแลนซ์ โค้ชด้านสุขภาพจิตสำหรับคนทำงานออฟฟิศ ยิ่งเฉพาะทาง ยิ่งน่าเชื่อถือ
อ๋อ คือเปลี่ยนจากจับฉ่ายขายฝันมาเป็นผู้เชี่ยวชาญแก้ปัญหาจริง
ในขณะเดียวกัน ฝั่งที่เชื่อว่าจะร่วงหรือเสื่อมความนิยมลง ก็มีเหตุผลที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ข้อแรก ผู้บริโภคฉลาดขึ้น The Rise of Skepticism
ก็เพราะมีช่องอย่างชีวิตติดบั๊กนี่ไงคะ <laughs> แต่จริงๆ ก็คือคนเริ่มรู้ทันเทคนิคการตลาด เริ่มเห็นดราม่าโค้ชหลอกลวงบ่อยขึ้น ภูมิคุ้มกันมันสูงขึ้น
ข้อ 2 กระแสความจริงใจ Authenticity ที่มาแรง โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z พวกเขาเบื่อคอนเทนต์ที่ปรุงแต่งเกินจริง ภาพลักษณ์โค้ชขับรถหรูแบบเดิมๆ มันใช้ไม่ได้ผลกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความจริงใจและเข้าถึงได้มากกว่า
ใช่ค่ะ สมัยนี้ถ้าโค้ชมาพูดอะไรที่ดูเวอร์วัง เด็กรุ่นใหม่เขาคอมเมนต์สวนทันทีเลยว่าโค้ชเพ้อเจ้อโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
และข้อ 3 ที่อาจเป็น game changer เลย คือ AI ครับ ในอนาคตอันใกล้ ถ้าคุณต้องการแผนพัฒนาตัวเองที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ AI ที่มีข้อมูลมหาศาล อาจจะให้คำตอบที่ดีกว่า และถูกกว่าไลฟ์โค้ชด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าถามผมว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ผมว่ามันจะไม่ใช่แค่รุ่งหรือร่วง แต่มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Great Splintering หรือการแตกแขนงครั้งใหญ่ครับ
หมายความว่าวงการจะแตกออกเป็นกลุ่มๆหรอคะ
ใช่ครับ ผมมองว่าจะแตกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ
กลุ่มที่ 1 The Specialist กลุ่มผู้เชี่ยวชาญ คือกลุ่มโค้ชที่เป็นครูที่เราคุยกัน เขาจะยิ่งเติบโตและได้รับการยอมรับมากขึ้น เพราะมีความรู้จริงพิสูจน์ได้จริง
กลุ่มที่นี้น่าจะรุ่ง
กลุ่มที่ 2 The Entertainer กลุ่มนักสร้างแรงบันดาลใจ คือกลุ่มโค้ชที่เป็นพ่อค้า เขาจะเลิกพยายามทำตัวเป็นครู แล้วผันตัวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายปลุกใจเต็มตัวบน TikTok หรือ Reels เขาจะขายความรู้สึกดี ไม่ได้ขายวิธีแก้ปัญหา ซึ่งก็ยังมีคนดู
กลุ่มนี้ก็คงรอดแต่เปลี่ยนบทบาทไป
และกลุ่มที่ 3 The Scammer กลุ่มที่ขายฝันเกินจริงและหลอกลวง กลุ่มนี้จะค่อยๆ ถูกเปิดโผง และหดตัวเล็กลง ต้องไปสร้างลัทธิหรือห้องเสียงสะท้อนเล็กๆ ของตัวเอง เพราะตลาดในวงกว้างไม่รับแล้ว
สุดท้ายแล้ว อนาคตของวงการไลฟ์โค้ชจะไม่สำคัญเท่ากับ อนาคตของตัวคุณเองจะเป็นอย่างไร
คมมากค่ะ เป้าหมายของซีรีส์ชีวิตติดบั๊กทั้ง 10 ตอนนี้ ไม่ใช่แค่การวิจารณ์วงการ แต่คือการมอบเครื่องมือในการคิดวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ฟัง เพื่อให้คุณสามารถเป็นโค้ชให้กับชีวิตของตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาชี้นำ
ใช่ครับ เพราะถ้าคุณไม่มีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง ต่อให้วงการโค้ชสายปลอมจะดับไป อนาคตของคุณก็อาจจะดับก่อนอยู่ดี <laughs> และนี่คือบทสรุปทั้งหมดครับ อนาคตของวงการไลฟ์โค้ชจะไม่ตาย แต่จะถูกคัดกรองโดยผู้บริโภคที่ฉลาดขึ้น ใครคือของจริงก็จะอยู่รอดและเติบโต ใครคือของปลอมก็จะค่อยๆ เลือนหายไป แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอนาคตของวงการนี้เป็นอย่างไร คอมเมนต์มาแชร์มุมมองของคุณกันได้เลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์เจาะลึกวงการไลฟ์โค้ชของชีวิตติดบั๊กมาตลอดทั้ง 10 ตอนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แม้ซีรีส์นี้จะจบลง แต่รับรองว่าคอนเทนต์dark dark จิกกัดตาสว่างแบบนี้ ยังมีมาให้คุณเสพกันอีกแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ